ทักทายสบายดีจ้ะพี่น้อง บรรยากาศ ขายยางพาราที่เก่าเวลาเดิมของเฮาทางเข้าบ้านนาโพเมืองหินบูนแขวงคำม่วน มื้อนี้คึกคัก คึกคักเป็นพิเศษ อันนี้กะ อันนี้ก็สวยแล้วได้นี่พี่น้องข่อยมาบ่ทัน มื้อเช้านี่เฮียเสียงเพิ่นบอกว่าป้าอยากให้ดอกคูณมาเห็นว่าซั่นนะ อยากให้ดอกคูณมาเห็นว่าคึกคักแฮงขนาดเลยว่ามื้อนี้นะวะ คนบ้านใกล้เรือนเคียงมาขายอยู่ที่เดียวนี่กันอย่างหลวงหลายเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งใกล้ๆ อันนี้ก็วัยรุ่นบ้านตะเคียนเฮาก็เตรียม เตรียมรอเอา ยางลง เฮาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งใกล้ๆ มื้อเช้านี่คึกคักแฮงกว่านี่พี่น้องเลยเฮียเสียงเพิ่นบอก เพิ่นขนสองเที่ยวแล้วได้นี่ อันนี้เที่ยวที่สองแล้วนี่ เฮียเสียง โอ้อันนี้ ได้สิบสอง อืม โอ้เจ้เพิ่นมาเองเลยบ่มื้อนี้โอ้นี่ รถของไอ้ เฮียเดือนแสงสุริศักดิ์เฮาพี่น้องจ๋า ป้า
ลำได้หาโลพุ่น
โอ้ my god ถุงอันนี้มันมันน้ำบ่ออกอยู่แล้ว
ถุงนี่ล่ะถุงของแท้เลย
อันนี้กะ วัยรุ่นบ้านท่าแคนคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ กำลังขนได้จักสอบเจ้ารอบนี้เนาะ
ในสิบสอง
โอ้เก่งแท้แสงถามเป็นลาภเป็นงานตอนนี้อัดคลิปอยู่เนาะให้ความร่วมมือได้จักสอบเจ้า
สิบห้า
เก่ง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 ได้สิบสอบเนาะ
เอา
เอากะสิบสอบ
เอาอีกเอาอีก
อืม ข่อยซักสิบ่ไว้ใจกับหมอนี่แล้วพี่น้อง เดือนแสงสุริศักดิ์บอกว่า เจ้าสบายดี
สบายมาได้ละ
ได้หลายขนาดเลยของเจ้าก็ได้ได้จักสอบเจ้านะ
ของข่อยได้สิบสอบ
เออเก่งข่อยได้
ได้ห้าสอบสิบห้าสอบ
โอ้ เลิศ สมาบ่สมาได้ห้าสอบเออ
เตรียมสั้นได้ห้าสอบ
อ่า
ข่อยก็ว่าเข้าได้
สิบสอบข่อยได้สิบสอง
มีดได้แต่แปดมีด
เอ
เก้าน้ำลง
อน้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำฝนตกข่อยได้บ่เสียจักมีดรอบนี้เนี่ย ได้เต็ม ได้สิบสองสอบข่อยหัน เออ มื้อเช้านี่คึกคืนกว่านี่พี่น้องเอ้ยเฮียเสียงเพิ่นบอกนี่ ที่เก่าเวลาเดิมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิอัปเดตสถานการณ์ลงให้เบิ่งเรื่อยๆทางเข้าบ้านนาโพเมืองหินบูนแขวงคำม่วนอันนี้คือทางขึ้นไปบ้านท่าหมีนาคือ โพนข้อหนองสโนบ้านนากุ่มพี่น้องเมืองหินบูนแขวงคำม่วนพอออกจากนี่ไปเฮาก็สิไปเจอทางดำเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะไปเจอทาง ทางดำทางถนนเส้นใหญ่ขึ้นไปเวียงจันทน์ไปทางพุ่นก็ไป สวรรค์สวรรณเขต ปากเซปากซ่องไปทางนู่นขึ้นไปทางเหนือพุ่นกะเวียงจันทน์สั้นตัว เข้ามานี่น้อยหนึ่งนี่ เข้ามาไอ้แวะไอ้ทางบ้านห้วยแอก เข้าห้วยแอกโพสีโพนขาม ผาแดง เลยผาแดงมาหน่อยหนึ่งก็สิมาเจอทางแวะพี่น้องจ๋าทางแวะบ้านนาโพ เมืองหินบูนแขวงคำม่วนนี่ภูเขาลูกนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เอฟ ซี คนใดอยากเข้าไปหาดอกคูณเนาะเข้าไปเล่นไปหาได้เด้อพี่น้องเด้อเอาของมาต้อนมาฝากพร้อม เพราะว่าวัยรุ่นบ้านทะแคนเฮาหลายแฮงอืมอยากเข้ามาเล่นมาหัวมาเล่นได้จ้าพี่พี่น้องเอ้ยดีใจแล้วคันมี เอฟ ซี มาเล่นนำกะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ ขายยางมื้อนี้ กะสิประมาณนี้แหละพี่น้อง ถือว่าคึกคักนะอันนี้ก็บ่ได้ขายแบบโอ้เฮียเพิ่นมาแต่ใส่คือมานั่งหันหลังให้อยู่นี่เนาะ ไปขายยางละขายยางละบ่ ยังบ่ทันได้ขายบ่เออรอคิวอยู่เนาะอันนั้นรถหยังก่อ อื้อเขาเจ้าขายหยังนั่นน่ะนะ รถตลาดบ่ เขาเจ้าขายหยังคือปิดคักเลยเขาเจ้าคือบ่เข้ามานี่ เอาแม่นไผคือยังเอื้อยลังเฮาแม่นอยู่บ่ อ๋อเจ้ามาแต่ทางใด
ข้อยมาแต่ท่าแคน
เจ้ามาขายยางบ่
ข้อยบ่ได้มาขายยาง
เจ้ามาหยัง
ข้อยย่างมาซื่อ
บ่ค่อยบ่คุยเด้อคนลาวเว้าบ่ฮู้เรื่องข่อยบ่คุยนำลาวพี่น้อง อ้าวัยรุ่นบ้านตะแคนเฮากินข้าวจี่ปาเต้พี่น้อง หมดแล้วบ่ข้าวจี่ปาเต้มีหยังแหน่เขาเจ้าขายหยังแหน่หัน เขาเจ้ากินเขาเจ้ากินหยัง จะไปเบิ่งเขาเจ้ากิน โดยแล้วเขา เอฟ ซี เด้อพี่น้องอะเลอสบายดี หมดแล้วบ่หั่นนะ มาบ่ทันอุตส่าห์โทรมาให้เฮาประกาศขายให้ โทรมาให้เฮาประกาศขายให้แล้วก็บ่จงไว้ให้เฮาเนาะ แม่ค้าเพิ่นเอาข้าวจี่ปาเต้เอาของมาขายอยู่นี่หมดพึบเลยพี่น้องเว้ยป้าสุดยอดอหลี
ได้ประมาณหมื่นปลายนี่แหละ
บรรยากาศคึกคักแฮงขนาดเลย ป้า เอาเงินเฮาขึ้นหน่อยแท้มื้อนี้นะ อ่าเฮีย
เงินเขาขายไปเลยเนาะ เดี๋ยวนับด้วยนับด้วยได้จักพัน
เจ้านี่ เว้าหยังบ่มีสัจจะวาจาในคำเว้าเลยเนาะใส่บอกว่าสิบ่ขาย ฮะ
สองสี่ ว่าไปยังมาขายอยู่
อืม
สอง
รอบพันก็บ่ขาย
เจ็ด
ได้เจ็ดได้เจ็ดหมื่นตัวนี้นะอืม
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกบ่พอว่าจะให้เจ้าไปผ่อนรถเนี่ยเจ้าละสองหมื่นพุ่นนี่ได้แต่หมื่นหกหนึ่งก็บ่ได้ให้เลยบ่นั่น
อ๋อได้ เฮียเกษนาเพิ่นได้สองได้หมื่นหก อันนี้ก็เฮียเจ้ยเฮาก็กำลังรับเงินอ๋อมื้อนี้มีแบงค์พันเนาะอ๋อไอโอเลี้ยงมาคือเก่าเนาะ โอ้หลายเทื่อแล้วบ่เห็นไอโอเลี้ยงไอโอไอโอเล่นี่ ไอโอเล่บ่คำเฮียสมแมงเจ้าคือเงียบแท้ บ่ทันได้เงินก็เลยเงียบ ไอ้เพชร ไปสองห้องแล้ววะ เอาเป็นอันนั้นกินเฝอน้ำเดียว บ่ได้ไป มันบ่ได้ได้หลายบ่หรือแนวใด เอออ้ายนี่ เอ๊ะลูกค้าเข้าหลายเงินหมดบ่บายโอเล่มันคือไอโอเล่โอเลี้ยงคือเงินคือหน่อยแท้ เอาเงินมาถ่ายโปรโมท อืม ว่าสิซื้อข้าวจี่ปาเต้ให้ทีมงานก็เลยเบิดแล้ว พากันกินหยังบัดนี้ ว่าสิซื้อข้าวจี่ปาเต้เลี้ยงทีมงานวัยรุ่นบ้านท่าแคนเฮาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หิวเมื่อยอ้าวแล้วล่ะบ่ แล้วล่ะบ่สิเมื่อล่ะบ่เฮียเกษนา สิเมื่อล่ะบ่ เมื่อล่ะบ่ อืมตายมันแล้วซะเนอะเครื่องเสียงเพิ่นก็ได้ ประมาณนี้แหล้วจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้คึกคักแฮงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอาบ๊ายบาย เอฟ ซี ให้แน่ บ๊ายบายให้แน่
ตัวเข้าเมือ
บ๊ายบายให้แน่
เอา
บ๊ายบาย เอฟ ซี ให้แน่
เอฟ ซี เอามือให้ไม่เท่าเฮือง